Rồi mình. Hôm nay mình sẽ làm cái phải bao lời tài rất là nhiều. không xong được. Làm nữa hả? Ngày บรรยากาศน้าสาวจ้าพี่น้องสักแค่พาพี่น้องไปใส่บาตรเนาะส่วนแฟนกะแบกห้าไปให้งัวจา้าเนาะห้าที่สักแค่เอามาเมื่อวานนี้ตอนแรกนี่แหละจา้าพอมาตอนสาวสักแค่กะให้แฟนเอาห้าไปให้งัวละกะเพราะว่าทางเพื่อนไปเฮดเบียก,กะหัวกะยู่ท้วหันขึ้นกันเนาะกะเป็นด้นหลังกะสิเม็นงัวพี่น้องกะเลยเอาห้าไปให้งัวลเลยเนาะส่วนสักแค่กะพาพี่น้องมาใส่บาตรอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง กะบบ่คอยเห็นปันได้กระตงข้อถดขออภัยเนะะาะเพราะว่าเาแค่ต่างกลอะอยู่พี่อยู่หนาเหอนหรือว่าหนาบาทนั่นเนองเนาะกะบ่มีค้าต่างลกองพี่น้องกับกองอิงอีงอังไหวเอาอิงกระบุงพี่นอ้องก็เลยอาจีิเห็นไปใกล้ๆเนาะข้อถดขออภัยนําพี่นอ้องมาบุญน้ากันเดอ้อใส่บาททางพี่นอ้องกะตองเดซไซคุเมือคู่มือบ่ซาแค่ใสกับแม่ใสเนาะ บ่แม่กะเสาวแขกแม่กะขาเสาแขกกะส่ยบานพอสาวแขกขาแม่กะส่ยบานเนาะกะสีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะกะส่ยบานทางกะสีมีอ่าคู่บาร์กะึ้นไปทั้งบัตรเนื้อกะมีเนาะอันนี้กระทางบัตรเสาแขกก็คือบัตรไตเนาะกับบาตลักคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าเอิ่นบัตรเนื้อบัตรไตนั่นแหละเนาะกะแบงคู่บาอาจารย์สองกลุ่มเนาะ กลุ่มหนึ่งเขิดเป็นเนื้อกลุ่มหนึ่งลอกเป็นไตอันนี้ก็คือบัน็นไตมาหักพอดอาบ,บุญน้ำกันด้วยพี่น้องขอพี่น้องดูดีไม่แหงความเจ็บใหญ่ใดคงหายวันนี้เด้อเนาะ บรรยากาศยามสาวพี่น้องปีกหมูอยู่พี่น้องแล้วก็คือสีว่วพ่อดอกเนาะเพราะว่าสักแค่กินน้ำเน่าแล้วก็แบงหันบาทุกน้ำเน่กัสิเห็ดเนี่กินให้เป็นหนามเลยเพงเนาะจากสิเห็ดอียงเด้นี่สีไปทรงขาวเพิ่นนางานพี่น้องเพราะว่าจงกับขาวมาซองเหมือเลยนะแพงเนาะแต่เพิ่นกับบไดมากกินจักเถื่อเพราะว่าเพิ่นคุ้มขนาดเนาะ กินข่าวเสาวเนาะเกือบเพศกินข่าวเพศจนแหลงพี่น้องเมื่ขึ้นนี่เลิกมากอะอ่าพอดีสามถุ่มพน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะมือนกระเป๋าละฝาวุ้มฝ่าวเละคนนันเนาะพะวันนี้เฮือนจะคล้องเองกับพระท่านในเหตุอะไรก่อมาก็เลยฝ่าวฮะนี่เนาะเฮือนจะคล้องก็เลยก่อไว้แต่สมนีกรให้เพินไปหาเงินมาเพิ่ม

เพื่อดีมีแต่พอดีงามเลี้ยงไกลลงหน้าพี่น้องกายังอยู่อยู่เนาะไกา่สิบก็ต่อจะไปใช้มาหรือยังไก่ตัวขัดใคเลยพี่น้องฮะมาว่าอันนี้ไปห้องห่างไงเพิเ่นเจ้าเพิ่นตะใครอยู่ซะห้าก็บริเวณแล้วสอบบังตะมนันอีก่อนพี่น้อง อนนี้ก็มาเกือเป็ดพี่น้องเบิ้งสภพาพลกเป็ดสีมางเลยแหละพี่น้องเพราะว่าก่อเือนนี่เนาะเกือเป็ดก็พี่น้องก็ได้ขี้ห้ามอ้อนพี่น้องมาเกือเป็ดยวหนาไม่มักนกินอันนี้เป็ดหลาซกแค่มาหมาบานบา่อใครเลยเพราะว่าค้งไว้เลยนี่เพียงนะเป็ดก็บ่มีร้ายดอกนี่แต่ว่าเอาว้เลี้ยงยมหน้าพี่น้องสีคล้ายกับสีดายพี่น้อง แต่ว่าสีเห็ดลกกับจักสีเห็ดมองได้ดีดินกับบ่มีสีเห็ดพี่น้องเอ้ยขับแข็บลายโอ้โหไก่นี่บออลไรพี่น้องแล้น,นเสียงลูกหองเจ็บเจบว้าวบอแล้วเป็นลูกไก่น้อยว้าวบออลไรพี่น้องบอแลอามาเกลือเป็ดกันจ้าทุกคน มันบอกคอยกินคือขาบเปลือกพี่น้องขับเปลือกคันกินดีแค่ยังไงเป็นหยานพี่น้องคันบูก้ามาก,กินโอ้ยหยานบูกาเข่าเก่อแป๊ดผูกนาปูนมื่อไหพี่นอ้องน้ากําลังตื่นจ้ะอ่าได้ของกินไปส่งมาพี่นอ้องเอ้อก็ไปใช้ไปส่งขาพ่อวะ ไปซองขาวพอกระเาท่าน,นเห็นหมองเพื่อนเห็ุงานจักเถื่อนเนาะแต่เคยเห็นอยู่ตะว่าบุกเคยเห็นตอนเพื่อนเหตุนะ,นะพี่น้องป่ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเหตุทดไซด์เลยพี่น้องทราบได้จักอันนี้นะไอจักแพง่ถ่าเอันน่นก็นู่นกับเพราะว่าทางเขาห้องเย็นพอดีเนาะก็เลยไปส่งร้านไปนั่มป่ะเดี๋ยวไปกันเลยไปเบิ่งผลนงานเลยเปิดล่องงานยาล่องงานยาพี่น้องโปิ <c oughs> ทางผลกระเมนทางผีกระเมนพี่น้อง ไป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 อาพ่อตามาถึงแล้วพี่น้องเนาะโอ้ถือว่าสูงเตอบได้นี่ไปตาเหลียวไหวอยู่บนนี้ซ <c ười> ่าง,างาเออย่างข้างใน,งนอีตะวัานเนาะเออกำลังได้อ๋อข่าแน่เราอ๋อฟองก๊อบมันกลวงนะ้วมันใหญ่เนาะมันก็เลยสาบปลายบนนี้ กะทางไหนนะี่ยกะสาบโอ้ยร้ายเลยทางไหนไม่หองเดียวเนาะโอ้กะลังหดนะอยู่พี่น้องบมื่ <laughs> ท่านเห็นนะกะลังมาเห็นเป็นสาบอ๋อบังคันแทพผืนนี่พี่น้องแทพผืนแทพผืนแล้วละกะสาบเริ่มเหตุวันที่สิบหาสิบหกเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ เดือนสองปี 2000, สองพันเสียหาพี่น้องเบิ้งจักเอ่นธิเฮตุจักวันเป็นดาวพระทึงเดือนเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปนึงกันเลยโอ้ยอะไรเม็ดเพียงยา่านเม็ดเพียงพี่น้องเน,นาะเสียแขกมาส่งข่าวเลยพี่สิครับแต่พี่น้องเนาะสาบทั้งในทั้งนอกะใส่เวลาพันดาวพระึงเดือนเนาะเพิ่นเริ่มงานตั้งแต่วันที มานะเพียนเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่างานเดินไปสำดนดยเนาะเป็นว่าบ่ฮอดเดินโอ้ก็ถือว่าสาบกัเฮิรมเติบอยู่ดอกคือท,ทั้งนายทั้งเนาะเทพผืนน้ำเน่เหตุบันไดน้ำเน่นะเพียนเนาะสร้างกระซีคนนี่น้าพี่น้องถาเบิ่งพ้นงานเพิ่นอีดประมาณผ้าอีกทิศหนึ่งเสาแค่สิบผ้าพี่น้องไป เยี่ยมไปส่งพ้นงานของเพื่อนว่าสิอ่าประมาณอีกทีหนึ่งสิ